สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้น้ำเชี่ยสิพาไปตามแนวทางเลขเด่นบนของแอดวีค่ะ
ครับผม
ของแอดวีแล้วก็ ลักลอยเพิ่นพร้อมที่เถ่า
แม่นสรุปไปในตัวนำ
ค่ะ ส่วนสามตัวตรงสามตัวโตดพรุ่งนี้น้ำเชี่ยจะลงให้เด้อค่ะ
ครับ
เพราะว่าแอดวีอาจารย์เอกเมืองยาเพิ่นมีหลายสูตร น้ำเชี่ยก็ต้องเลือกเอาว่าเสียวสูตรใดสูตรหนึ่งเนาะ
แม่น
ค่ะ
กับเบิ่งผลงานไปในตัวนำ
แม่น
ครับที่ผ่านมา
แล้วก็เฮาไปเลือกเอาสูตรใดสูตรหนึ่ง แล้วก็เขียนสถิติไว้
ครับ
แล้วก็มานำเสนอให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งว่า ได้หลักร้อยมาเบิ่งมาแล้วเพิ่นเข้าจังสี่เด้ เพิ่นเข้าจังสี่ค่ะจักงวดแล้วจังสี่
ครับ
เหมือนกับเลขเด่นบน งวดนี้น้ำเชี่ยเอามาลงให้ เอฟ ซี เบิ่งค่ะ สองงวดน้ำเชี่ยไปซ่อมเบิ่งเพราะว่าแอดวีนี่เฮาลงเลข ติดบนล่าง
แม่น
โอ้แม่นมากอันนั้น
ครับติดบนล่างสองตัวครับผม
อืมแม่นสุดๆค่ะท่านผู้ชม ช่วงนี้นะ
ครับ
ค่ะ มันแม่นน้ำเชี่ยก็ว่าแม่นเนาะค่ะแต่ส่วนที่ เอฟ ซี สิว่า อ่าคือว่าเป็นบนคือบนล่างคือล่างเพิ่นเฮ็ดสูตรมาแบบนี้เนาะ
แม่น
เฮาก็นำเสนอมาหลายงวดแล้วค่ะท่านผู้ชมเฮาไปแยกเอาค่ะถ้าคิดว่าเลขเพิ่นน่าจะไปบนนะเฮาก็เอาค่ะซอยกันเนาะ
ครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์ขอบคุณแอดวีแล้วก็ ขอบคุณข้อมูลตัวเลข แอดวีขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีที่เพิ่นส่งให้เนาะ
ครับ
ค่ะ พรุ่งนี้เจอกันสามตัวตรงสามตัวโต๊ดเนาะ
ครับ
ค่ะคลิปนี้เป็นเลข เด่นบนกับหลักลอย
ครับ
หลักลอยเขาสามดีวังหัน
แม่น
ค่ะเอาไปเบิ่งกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะท่านผู้ชมแอดวีค่ะ เอ่ออาจารย์ แอดวีแล้วก็เอกเมืองย่าจังสิเพิ่นมีหลายสูตรแต่ว่าน้ำเชี่ยสิไปเกาะติดเพิ่นสูตรใดสูตรหนึ่งไว้เนาะ
ครับ
ค่ะเลือกเอาสูตรใดสูตรหนึ่งคือจังเซียนที่เพิ่นอยู่กับน้ำเชี่ยนี่ล่ะ ค่ะ เกาะติดเพิ่นไว้แล้วก็ ไปสังเกตเบิ่งว่าสูตรนี้เพิ่นเข้าแบบใดจังซี่
แม่น
น้ำเชี่ยก็จะเขียนสถิติออกมาให้ เอฟ ซี เบิ่งก็จะเว้าได้ว่าเพิ่นเข้าอีหลี ค่ะเพิ่นเข้าจริงค่ะ ย้ำว่ามีหลายสูตรแต่ว่าเฮาต้องไปเลือกเบิ่งว่าเฮาจะเอาสูตรใดของเพิ่นนำเสนอให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งค่ะผลงานสูตรใดเพิ่นเดินดีเนาะ
แม่น
ค่ะเก็บสถิติมาให้ เอฟ ซี เบิ่งค่ะ เอ่อนี่ค่ะ เพิ่นเริ่มใส่แล้วค่ะก็คืองวดออก ห้าหกหกห้าสองรอบนี่ล่ะ
แม่น
ค่ะ งวดใหม่เพิ่นได้สี่ห้าเก้าค่ะ เลขติดบนเพิ่นเด้อค่ะ บนอย่างเดียวค่ะ ของ แอดวี ค่ะ เพิ่นมีแม่นหลายสูตรเด้อค่ะ ที่สูตรยอดฮิตกันก็คือสองตัวเนาะ
แม่นสองตัวบนล่าง
สองตัวบนล่างค่ะ เอาเอ่อ
บนอย่างเดียวได้อครับผมวันนี้มันมีสูตรบนอย่างเดียว
ค่ะ
เด่นบนครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
สูตรเลขสามตัวสี่ห้าเก้าครับผมงวดนี้ครับ
ค่ะ สี่ห้าเก้าเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่เห็นมาแล้วนะคะน้ำเชี่ยเรียกเอาสูตรนี่ค่ะ เพิ่นมีหลายสูตร อาจารย์เอกเมืองย่าก็มีหลายสูตรด้วยค่ะ จะต้องเลือกเบิ้งแล้วก็ก็ติดไว้คือน้ำเชี่ยว่าเนาะ
ครับ
ค่ะบ่แม่นว่าเพิ่นจะลงสูตรใดเฮาก็เอาหมด มันจะหลายค่ะ ไปนั่งซ่อมเบิ่งเพิ่นประมาณจักสองงวดก่อนจะค่อยมานำเสนอค่ะ คือจังเลขวิ่งจังซี่เนาะเฒ่า
ครับ
ค่ะ เอาอันนี้ก็เป็นเลข
เด่นบน
เอ่อเป็นบนติดบนค่ะหลักร้อยน้ำเชี่ยกลับไปเห็นมาแล้วค่ะ
ครับ
งวดว่างหันนี่ค่ะท่านผู้ชมนี่ เห็นมาแล้วค่ะ เพิ่นให้สามตัวสามสี่ห้าเข้าไปที่สามเนาะ
แม่น
ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี เพิ่นส่งให้เด้อค่ะ ขอบคุณอาจารย์วี ขอบคุณอาจารย์วีพร้อมเนาะ
ครับ
ค่ะ แนวทางของเพิ่นค่ะ เอางวดนี้มาแล้วค่ะ อาจารย์วีค่ะ
ครับ
แอดวี
แปดสองห้าครับ
หลักร้อยเด้อค่ะท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหกกันยาเนาะ
ครับ
ค่ะแปดสองห้ามาเบิ่งตัวใหญ่ได้ค่ะ
ครับเน้นแปดเลยครับผม
ค่ะ เอาเลขเพิ่นไปเทียบก้อนก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ นี่คือสองงวดเพิ่นใส่งานจริงแล้วก็น้ำเชี่ยก็เห็นน้ำเพิ่นพร้อมค่ะ งวดที่สามน้ำเชี่ยก็เลยเอาลงมาให้ เอฟ ซี เบิ่งค่ะ ส่วนหลักร้อยงวดว่างหันน้ำเชี่ยเห็นน้ำเพิ่นค่ะ งวดนี้น้ำเชี่ยก็เลยล่องเอามาให้ เอฟ ซี เบิ่งนำกันค่ะแปดสองห้าเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะ และได้เด่นบนแล้วได้หลักร้อยบนแล้วค่ะ ตัวนี้น้ำเชี่ยเห็นน้ำเพิ่นมาสองงวดติดแล้วค่ะ ที่เลขออกห้าหกหกห้าเนาะ
ครับ
ค่ะกะขอว่าที่น้ำเชี่ยแจ้งไปล่ะค่ะ ว่ามันหลายโตย่าน เอฟ ซี ติค่ะ หลายคักโพดนึงสินะ ผลตอบรับ เอฟ ซี ว่าเอามาลงโหลดน้ำเชี่ยเดี๋ยวเพิ่นจะตัดเอง
แม่น
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะก็ขอว่าอยากถือเนาะค่ะท่านผู้ชมคันหลายจังสี่ยี่สิบคู่คันมันถือแบบนี้ที่น้ำเชี่ยเห็นมาสองงวดแล้วค่ะก็เอาได้เท่า
แม่น
ค่ะ นี่แหละค่ะเพิ่นสิวนกันอยู่นี่ล่ะมันเป็นคู่โตดเนาะเฒ่า
ครับ
ค่ะ มื้ออื่นน้ำเชี่ยจะลงให้เด้อค่ะท่านผู้ชมพรุ่งนี้จะลงให้ค่ะเลขสามตัวค่ะ สิมาแล้วค่ะท่านผู้ชมมื้ออื่นสิลงให้เนาะ
ครับ
ค่ะ พรุ่งนี้จะลงให้ค่ะ เอ่อเดี๋ยวนะคะท่านผู้ชม ตัวนี้ เอ่อบ่แน่ใจน่าจะเป็นวันอาทิตย์สิได้ค่ะสิลงให้ เอฟ ซี ค่ะ ตัวพระเอกที่เท่านี้
แม่น ที่น้ำเชื่อลงประจำ
ว้าด พูดนะคะท่านผู้ชมเป็น หาหกเก็ดงวดแล้วที่เก็บไว้พุ่น ค่ะ เอ็ดวีนี่คู่กับเลขหยังเท่า
แอดวีจะมักสิเด่นเป็นหก <laughs> เพิ่นจะบ่ถิ่มหก
<laughs> เลขประจำเพิ่นหกเด้
ครับ
ค่ะ เลขหกแอดวี น่าจะวันอาทิตย์นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวน้ำเชียร์ลงให้ค่ะพรุ่งนี้จะเจอกันสามตัว ตรงสามตัวโต๊ดแอดวีเนาะ
ครับ
ค่ะ พรุ่งนี้จะเจอกันค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมอาจารย์เอกเมืองย่านี่ค่ะเพิ่นก็มีหลายสูตรน้ำเชี่ยกะ ไปเบิ่งว่าสูตรใดของเพิ่นเข้าดีแล้วก็นำเสนอแล้วก็เขียนสถิติแล้วเขียนสถิติเนาะ
ครับ
ค่ะ จ้างหลักร้อยนี่น้ำเชี่ยลงสองหมวดติดเลยเด้
แม่น
ค่ะเข้าจริงค่ะท่านผู้ชมหลักร้อยอาจารย์วีแอดวีนี่
เอก เอกเมืองย่าเนาะ
อ๋อค่ะ เข้าจริงค่ะ เท่างวดว่าหันชนกันตัวไหน
ชนกันที่สามกับห้าได้ครับผม
ค่ะ
หนึ่งกันยาว่างันสองอาจารย์นี่ครับผม
แต่ว่าว่าหันเฮาเอาแอดมุกเนาะ
ครับ
เอามาใส่อาจารย์เอกเมืองย่าแอดมุกผันกวาดกันสิบหน่วยหาหกหกหาค่ะ
แม่น
นี่ค่ะ บัดนี้น้ำเชี่ยก็เลยเอาอาจารย์เอกเมืองย่ากับ แอดวีค่ะ มาเทียบชนให้ เอฟ ซี เบิ่งบัดนี้
นี่ก็ชนกันอยู่นี่
ชนกันตัวใดเท่างวดนี่ว่าหัน
แปด แปดกับห้านี่บัดนี้
ว่าหันชนสามกับห้า
แม่น
บัดนี้ชนแปดกับห้าบ่
ครับ
อันอาจารย์นี่ลงไปหมู่บ้านแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมอันก็เลยเอาหยิบ สถิติมาให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ ชนแปดกับห้างวดก่อนชนสามกับห้า โอ้เจ้าสิบ่หนีจักเที่ยบ่หาโอ้นแปด หลักร้อยเห็นไหม
แม่นนี่สิข้ามไปงวดเดียว
ค่ะ อันนี้เทียบหลักร้อยให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อค่ะ อันนี้เป็นเลขเด่นของ แอดวี ชุดสามตัวพรุ่งนี้เจอกันเด้อค่ะ
ครับ
เอา เอ่อ น้ำเชี่ยมาแจ้งข่าวดีให้ เอฟ ซี เด้อค่ะ ไปเรียนสูตรมาเพิ่นสอนสูตรหลายสูตรค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้น้ำเชี่ยจะลง สูตรเลขบนชุดเต็ม ชุดเต็มกับเขาดีชุดเต็ม
ครับ
ค่ะ เขาประมาณ เอาบ่ต้องไปเว้าหลายเอาจักสี่หางวดเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะชุดเต็มบ่หลายคู่เด้อค่ะชุดเต็มค่ะ บัดนี้ใกล้มือน้ำเชี่ยจะมาตัดให้เหลือส่ำนี้แล้วค่ะ แต่ว่าก็ต้อง โตโตที่ตัดนี่มันบวกกันหลาย เนาะ
แม่น
คันฟ้าวหลายแม่ค่ะท่านผู้ชมเทิงสั่นพร้อมเทิงเห็นคอมเมนต์เพิ่นว่าลงมาเถินน้ำเชี่ยเทิงฟ้าวเทิงสั่นเข้าใจอาจารย์ได้เฒ่า นั่นได้ปล่อยคันคันปล่อยซาเลยก็ว่า อ่าเลขไปชนกับ ผู้อื่นหรอกอะไปหลอกเขาเห็นไหม
ก็คือว่าเนาะ
ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดค่ะท่านผู้ชม
ต้อง อืมจักสิว่าจั่งใดครับผม
เพราะว่ามันบวกบวกบ่คือกันแต่ว่าผลลัพธ์ได้คือกัน
ครับ
ค่ะให้น้ำเชี่ยบวกคักๆกันเด้อค่ะท่านผู้ชม แต่ว่ามื้อแลงนี่สิปล่อยชุดเต็มให้ เอฟ ซี เบิ่งเฉพาะเลขบนเนาะ
ครับ
ค่ะเข้าดีคือกันเด้อค่ะท่านผู้ชม เอาคลิปต่อไปน้ำเชี่ยจะไปสัมผัสแม่ สายพินเนาะ
ครับผม
เอฟ ซี ว่าไปขามโค้งมืด
ไปข้ามโขงตลอดเลย
แม่นบ่เฒ่าสามตัวเลย
สามตัว
แล้วก็ต่อมาก็เป็นสี่ศูนย์
แม่น
บาดนี้เพิ่นเลยว่าแม่สายพินฝันไป เพิ่นฝันแล้วค่ะเดี๋ยวน้ำเชี่ยจะไปอัดเพิ่นโทรมาแล้วเดี๋ยวน้ำเชี่ยแล้วคลิปนี้น้ำเชี่ยจะไปถามแม่เลย
ครับ
เทียเพิ่นอยากไปขามโค้งน้ำแม่เพิ่นเนาะ
แม่น
ค่ะท่านผู้ชม ก็ได้เห็นกันแล้ว
ครับ
น้ำเชี่ยเอาอาจารย์เอกเมืองย่ามาเทียบของอาจารย์ หรือว่าแอดวี
ครับ
ค่ะงวดว่าหันน้ำเชี่ยเอาอาจารย์เอกเมืองย่ากับแอดมุกแอดมุกผ่านไป
กอดข้อกันเนาะ
ไปหลักสิบหลักหน่วย
แม่น
หลักร้อยงวดนี้น้ำเชี่ยก็เลยเอา อ่าแอดวีกับอาจารย์เอกเมืองย่ามาเทียบชนหลักร้อยให้ เอฟ ซี เบิงงวดว่าหันชนกันสองตัวเนาะ
ครับ
ค่ะก็คือสามกับห้า
แม่น
ค่ะ งวดนี้ชนกัน
ชนกันแปดกับห้าเด้อครับผม
แต่ว่าเขาเจ้าเน้นแปดที่เท่า
เน้นแปดแล้วน้ำเชีย
ค่ะแต่ว่าอาจารย์เอกเมืองย่าน้ำเชี่ยปล่อยไปแล้วเมื่อวานเนาะ
ครับ
แปดสิมาอีกบ่หลักร้อยค่ะท่านผู้ชม ค่ะ พร้อมกับเลขติดบนเพิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะ เก่างวดนี้คิดว่าสิมาอยู่ดอกค่ะท่านผู้ชมเก่า ในความรู้สึกเนาะ ค่ะเอาขายบักทั่วให้ เอฟ ซี นะ
มาเด้อครับพี่น้องครับ
<laughs> แต่ว่าอันนี้แม่เฒ่า เอาเจ้าต้องเอาสงสัยมันสิให้เฮากินตอนนี้แม่เฒ่านี่แม่
ทดลองแล้วบ่ work ครับผม หยาบ แม่น
หยาบแล้วก็เล่มเร็วเนาะ
แม่น
บ่บ่ดีปานใดค่ะ สิให้กินตอนนี้เลยเฒ่านี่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 
ช่วงนี้เนาะ
แม่น
ไปเทสเบิ่งดู ครับ
คันคันน้ำเจ้าคันแม่นไปอั่น มื้ออื่นบ่ได้เลยเดิเฒ่า
จิท้องจิหยาบแล้ว
อันเก็บทุกมื้อเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะกิน
มาเด้อครับพี่น้อง
กินบ่ทัน
มาเก็บไปกินครับ
ค่ะเมื่อคืนพ่อน้องพี่ก็เอาไปกำบักใหญ่
แม่น
พ่อใหญ่ก็เอาทุกมื้อ
กินกับปน
ก็มาเชียร์ก็มาเอาทีละสี่หน่วยเนาะเฒ่าก็ก็ได้กินหลายอยู่เด้
ครับ แม่น
แต่ว่าทางพี่ดกดกเด้เฒ่าพุ่นน่ะ ตอนซ่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมก็เลยถ่ายแต่ หม่องเก่าให้ เอฟ ซี เบิ่งมันเป็นตะออนซ่อน ค่ะเอาพรุ่งนี้เจอกันชุดสามตัวตรงสามตัวโต๊ดแอดวีเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็เลข เอาวิ่งสองตัวบนล่างเห็นไหม
แม่น
ค่ะเดี๋ยวเพิ่นจะทยอยทยอยมาเด้อค่ะก็ติดสูตรที่ว่าเพิ่นเข้าดีน้ำเสียมีสถิติให้ เอฟ ซี เบิ่งพร้อมค่ะ เอาคลิปต่อไป น้ำเชี่ยจะนำเสนอ เลขความฝันของแม่สายพินเนาะ
ครับ
ค่ะเพิ่นไปขามโค้ง เอฟ ซี เพิ่นก็รออยู่ค่ะเลขความฝันแม่ไปขามโค้งสามตัวพร้อม
แม่น
ค่ะ ไปสามงวดติดเลยที่เถา
แม่นเทียมามื้อแลงนี่ครับผม
ค่ะน้ำเชี่ยจะฟาวลงให้ เอฟ ซี ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ